เดี๋ยวเสร็จ3-4ปุ๊บก่อนลงมาเราเก็บไว้ไหม
พี่มิกไปรับโบ5 โมง
คุยกับใครคะ
ครับ
คุยกับใครคะ
คุยกับโบโบอยู่
จะเอ๊ะ
เอ๊
เอา
เหม่งมาฝากค่ะ
เอ๊ะนี่ซูมหน่อยซูมหน่อย
ยังไม่แปรงฟันเลยอ่ะ
อ่ะทำไม เป็นรูปหัวใจอะคะ
คนอะไรไม่อาบน้ำ
อันนี้นี่เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมก็ไปช่วยคุณโมย่ารีโนเวทรีสอร์ทปลายฟ้าได้ใช่ไหมครับ
มีใครคิดถึงพี่มิกคะ
คิดถึงครับ
คือกล้องเขาตั้งข้างนอกแล้วเปิดหน้าต่างเลย
ไม่ไหวแล้วก็เจ็บแล้วเห็นตั้งแต่ตอนเป็นบวชแล้วนะ